มา แล้วสวัสดีค่ะ
Come on then.
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน จอยก็เข้ามาในยอร์กจะจอดรถแล้วพี่แอนดี้ก็วิ่งตามมาจอยจะไปสถานีรถไฟจ้ะรับน้องไม้ผู้ชายข้างหน้าเมาเขาเดินไปเลยเพื่อนๆเอ้ยเห็นไหมเป็นตัวตึกคนก็เยอะวันเสาร์ด้วยเพื่อนๆคนก็ออกมาดื่ม มาช้อปปิ้งกันน่ะเดินไม่ดูถนนนู่นก็กำแพงเมืองจ้ะเมืองยอร์กนู่นกำแพงเมืองยอร์กจ้ะเห็นไหมคนก็เดินไปข้างบนอยู่นู่นจอยเคยเดินถ่ายไปหลายรอบแล้วเนาะคลิปที่ว่าจอยเคยถ่ายเพื่อนๆก็ย้อนดูได้จ้ะมันจะอ้อมตัวยอร์กไงแล้วพี่แอนดี้ก็วิ่งตามจอยมาจอยเดินช้ากว่าพี่แอนดี้ไงเดินมากับพี่ได้แอนดี้ไม่ได้หรอกวิ่งเอาอะก็เลยเดินมาก่อนนู่นนะคนเขาเดินกันอยู่ข้างบนนู่นรถเมล์จะเยอะรถแท็กซี่จะเยอะเนาะนี่เห็นไหมจอยไม่รู้หรอกนะเพื่อนๆว่าค่ารถไฟเท่าไหร่ไม่เคยถามลูกจ้ะถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็นี่เอามาละพี่แอนดี้มาแล้วเดินวิ่งอะไรไม่เมาเนี่ยแอนดี้ เอ้ย
Oh, hello, Joy.
เดินกับแอนดี้ไม่ได้หรอกเพื่อนวิ่งเอารถเมล์ที่มาจากบ้านจอยก็มาจอดตรงนี้แหละจ้ะนะสะดวกอยู่ขึ้นรถเมล์มาแล้วก็มาจอดที่สถานีรถไฟขากลับก็ขึ้นไปทางนู้นจ้ะไปพี่แอนดี้ไปนู้นไปดูตรงนู้นเพราะว่ามันจะมีที่จอดรถอยู่ตรงนู้นด้วยจ้ะนะแอนดี้ก็เลยเดินไปดูจอยก็ยืนตรงนี้ก่อนอันนี้ก็คนมารอพวกญาติมารับกับรถแท็กซี่จ้ะแอนดี้ก็รออยู่ตรงนู้นจ้ะ ยืนรอลูกอยู่จ้ะนะเพราะเดี๋ยวเขาก็จะมากัน จอยก็เดินอยู่เนี่ยแหละแถวๆนี้แหละ มาแล้วสวัสดีค่ะ คุยกันแล้วเดินสองคนแล้วก็คุยกัน เขาก็แต่งตัวสไตล์นี้แหละจะชอบสีดำๆนะเพื่อนๆนะ
My manager was on the tube carriage.
ก็จะ กลับบ้านกัน พอถึงก็คุยกันเลย อันนี้รถเมล์ที่มาไปบ้านจอย มันต้องผ่านไง
You can stop.
มารับเขาตอนที่ว่าฝนไม่ตกดีอยู่จ้ะ แดดดีแดดดีฝนไม่ตก เราจะแวะห้างกันด้วยจะหาซื้ออาหาร ไปกินตอนเย็น ปะ ปล่อยให้เขาเดินกันสองคนพ่อลูกเขาสนิทกันนะสองคนพ่อลูกเนี่ยเขาจะคุยกันรู้เรื่องแต่จอยคุยกันก็ไม่รู้เรื่องหรอก จอยคุยกับน้องแอนรู้เรื่องคุยกับน้องไม้ไม่ค่อยรู้เรื่องจ้ะ ลมก็แรง ไม่ มีแต่ผู้บ่าวเด็กวัยรุ่นจ้ะ ใส่สูทเดินกันไปแถวอยู่เนี่ย ดูหนังกันนู่นนะใส่สูทไปดูหนังกันดูซะ พี่น้องเอ้ยผู้บ่าว
Did you fix the window, the mirror? Wow.
<laughs> ถามพ่อว่าพ่อได้เอารถไปซ่อมกระจกยังกระจกเล็กกับเพื่อนๆ พ่อบอกไม่ อุ้ยลม ลมก็พอลม เอาใส่ลงไป ดึงได้ไหมใหม่
Can't do it still.
Right, Tesco's got. I'll have to get you. I'll show you where all little moons are. You'll have to choose because the packet that was in the freezer.
Yeah.
No matter to eat, but they were all stuck together as one.
Do they have pistachio?
แตงโม อันเด
It's bowling balls.
No แตงโม That's it what I want.
Fine.
And I want lasagna also.
Those red.
อันนี้ของที่ลดราคาจ้ะนะไก่จาก7ปอนด์50เหลือ5ปอนด์25แล้วก็พวกเบอร์เกอร์ อัน
Not good on there, love.
That chicken and they look sale before 10 pound now still expensive.
How much are those?
£6.35.
But if you get it, you'll have to put it in freezer.
I know, but
Do you want one?
no, it's alright.
All right, you're just looking at it.
Yeah, just looking. อันนี้เขาว่าพ่อติดพ่อจ้ะนะลูกสาวจอยเขาติดพ่อเขาไม่ค่อยนั่นกับจอยหรอก อันนี้ตับไก่แพงด้วยเพื่อนๆปอนด์25เราก็ซื้ออันนี้ไปจ้ะลาซานญ่าซื้อไปอันนี้ก็แบบพวกที่แบบโลฟะมั้งสแกนโน
Let me find barcode.
อันนี้โซนน้ำมันพืชก็ราคา4ปอนด์45เพื่อนๆ4ปอนด์47อันนั้นก็ sunflower ดอกทานตะวัน rapeseed อันนี้4ปอนด์จ้ะน้ำมันมะกอกมันมีหลายน้ำมันพืชนะเพื่อนๆน้ำมันแบบน้ำมันพริกก็มีน้ำมันกระเทียมน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวมีทุกอย่างจ้ะเสียงรถเข็นรถเข็นอันนี้น้ำมันองุ่นอันนี้ก็น้ำมันอันนี้จ้ะน้ำมันงานี่น้ำมันงาอันนี้น้ำมันถั่วลิสงจ้ะนะน้ำมันงาวอลนัทมั้งเนี่ยน้ำมันอะโวคาโดก็มีนะเนี่ยนี่ก็โซนข้าวไทยนะเพื่อนๆอันนี้ยี่ห้อนี้ที่จอยกินนะอันนี้ประมาณกี่โลเนี่ย8ปอนด์5โลจ้ะ5โล8ปอนด์ถ้าจอยไม่ได้ไปในตัวเมืองจอยก็ซื้อที่นี่จ้ะซื้อแบบ5โล นี่เป็นขนมจีน ก็เอาไปด้วย เนี่ยเป็นขนมจีนยี่ห้อนี้ที่จอยกินราคาก็นี่จ้ะ เอาไปสองอันก็จะมีน้ำมัน ไม่ใช่น้ำมันอันนี้คือ น้ำจิ้มไก่จ้ะ อันนี้ก็น้ำมันหอย ตัวนี้ก็ซีอิ๊วขาวจ้ะ เนี่ยของจีนทั้งนั้นอ่ะ ของไทยก็จะมีแค่สองขวดนี่แหละ นั่นก็บรรดาน้ำมันหอยจ้ะ มาม่า อันนี้ก็ซอสของคนจีนจ้ะแต่ก็อร่อยเหมือนกันนะเพื่อนนะ พวกเนี้ยอร่อยเหมือนกัน อันนี้ตั้งแต่จะคุมซอสมั้งเนี่ย ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็พวกทำชูชิจ้ะ Please scan noodle on the noodle the what I want my
You. Vermicelli.
I not go with vegetable yet. And then spicy
Choy sum.
Can I have two? That's it. Two.
Two of.
Two, that's it.
Song choy sum, yeah.
Yeah, สองนั่นแหละ
Veggies.
โอ้โห อันเดียวเอ้ย เอาอันนู้นจ้ะกว่าออร์แกนิกมัน ใหญ่กว่า
You can tell difference, it's better, isn't it?
อันนี้มัน ไม่ใหญ่
<laughs> Look at that.
ผักกาดขาว เอาดู
Joy,
เอาไป
can you sort the fridge out when we get home?
Yeah, I will. ถึงบ้านแล้วจ้ะเพื่อนๆ มา can you pass that for mommy? Noodle everything and this is ถึงบ้านละช้อปปิ้งมา thank you แวะซื้อของกันด้วยจ้ะ
I mean that,
มานี่ลูกเอ อ thank you น้องไม้
I'm well impressed. Solid, isn't it?
เออ thank you
Crunchy. Yeah, and bread. That's mad.
เอา อันดีนี่ใช่ย่อยมือเลย
They're up at 10 to 6 this morning.
แวะซื้อกับข้าวกันด้วยจ้ะรับน้องไม้ก็แวะซื้อ
Tastes like,
กับข้าวมาด้วย
have you had
เขาคุยกับพ่อเขา
like cold frosted cornflakes?
ซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้อนี้หอมจะหอม ทุกสีนะ
It tastes like that,
อันนี้สีใหม่
Well,
but like nutty.
จอยเลยซื้อมา
just to remind you, they're for
เอามาไว้ใส่ น้ำยาปรับผ้านุ่ม
to share.
Yeah, I'm only having this one really. So.
That's all right.
แล้วก็ซื้อมีเพื่อนๆถามนะว่าอยากเห็นเนาะเห็นซองไอ้
Done some mileage today.
ขนมจีนยี่ห้อตาดอกกุหลาบนี่อ่ะนี่จ้ะไม่ใช่ของไทยนะของเวียดนามเพื่อนๆแคปหน้าจอไว้เลยจ้ะนี่
1, 2, 10, 30,
นะอันนี้
60 miles today.
อร่อยเหนียว นุ่มจ้ะ
I've driven 60 and ran 5.
ต้มไม่นานนะไม่เละด้วย
Oh my god.
นี่จ้ะจอยซื้อมาสองห่อ ห่อละ1ปอนด์70 p ที่เทสโก้นะที่จอยซื้อ
Mm.
เนี่ยตามร้านจีนทั่วไปก็มีนะร้านจีนซูเปอร์มาร์เก็ตนะนี่จอยซื้อมาสองอันจ้ะ แล้วก็อันนี้ 2 ปอนด์กว่า ก็มีทาน cabbage น้องไม้ก็เหนื่อยนะไม้เหนื่อยนะลูกนะ ขนมปังซื้อมาให้ลูกเอาวางบนให้แม่หน่อย Put up there, thank you. ทานเลยลูกนะ แล้วก็หมี่จ้ะ
Onions.
เส้นหมี่มาม่า อันนี้จะเหนียวนุ่มไม่เละ
I don't
จอยก็ซื้อมาสองห่อ
Yeah, 2015.
ลูกพ่อเขาคุยกันเสียงดังเหลือเกิน แล้วก็อันนี้ พ่อก็ซื้ออะไรมาก็ไม่รู้ข้าว
Help me bring the suitcase up.
ลับของเขา
I did carry them up the stairs.
แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้สเต็กเหรอ lamb เนื้อแกะจ้ะ เนื้อแกะสเต็ก อันนี้ก็ไอสปาเกตตีใส่ของน้องแอนหรือน้องไม้นี่แหละ อันนี้ก็party food จ้ะ ดอกกระหล่ำ ดอกกระหล่ำชุบแป้งทอด อันนี้ก็เครื่องปรุงสำหรับพวก slow cook พวกจะทำอาหารประเทศอื่นนั่นแหละ เอาออกก่อนเพื่อนๆเกะกะมากเลยโยนตรงนี้ก่อนนาน <laughs> อันนี้ของจอยจ้ะจอยอยากกิน lasagna นะ beef lasagna ชอบซื้อมา อันนี้ก็จะเป็นอาหารอินเดียนนั่นไง chicken อะไรว่า room room อะไรสักอย่างนี้แหละนะ ที่มันมีมันฝรั่งด้วยมีไก่อย่างเงี้ย อาหารอินเดีย อันนี้ก็ให้ดูแล้วเนาะ lamb casserole เนี่ย พวก slow cook อ่ะเพื่อนๆใส่ slow cook อันนี้สำหรับทำเนื้อแกะ อันนี้ก็แตงโมจะเอาลูกสีเขียวมาวันนี้ไม่เอาลูกลายนะอันนี้เอาลูกสีเขียวมาอยากกินหน้าร้อนมันต้องกินแตงโม ผักกวางตุ้งจะซื้อมา กำหนึ่งก็แพงประมาณปอนด์กว่าจ้ะนะปอนด์50มั้งเดี๋ยวนี้ปอนด์50ปอนด์60ประมาณเนี้ยพี่แอนดี้เป็นคนจ่ายบิลนะ กับข้าวเนี่ย แล้วก็ ผักกาดขาวจ้ะ เผื่อจอยอยากจะทำซุกี้อย่างเงี้ย อันนี้ก็tomato chop เหมือนกับว่ามะเขือเทศที่สับๆผสมกับกระเทียมแล้วเอาไว้ทำพวกพาสต้าเอาไว้ทำ lasagna เอาไว้ทำอาหารนะจ๊ะทำพวก casserole อะไรเงี้ย ก็ต้องใส่ มันฝรั่ง ด้วยซื้อมา แล้วก็ หอมหัวใหญ่ เขียนดีนะ แล้วก็ พริกหยวกจ้ะ เขาบอกว่าให้จอยเอาใส่ตู้เย็นเองนะเงี้ย เราจะใส่ตู้เย็นเองนี่แหละ พวกเส้นขนมจีนจะเอาไว้ใน ห้องลับจ้ะมีห้องลับด้วย <laughs> ห้องลับ ห้องเก็บความลับของจอยก็อยู่เอาไว้ตรงนู้นพวกหมี่อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยจ้ะไปรับลูกก็แวะซื้อของมาก็ประมาณนี้ จ้ะเพื่อนๆยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ